ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มี พระอุปคุตนะครับขนาดห้อยคอดีๆมาแนะนำครับผม เป็นพระของ นะครับหลวงปู่ครูบาแก้ววัดร่องดู่นะครับ นี่สวยสดงดงาม นะครับ อย่างที่ นะครับผมเคยบอกหลายครั้งนะครับเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวเรื่องประวัติของพระอุปคุตนะครับ ท่านก็ออกมาปราบมารสมัยที่ฉลองนะครับ ที่พระเจ้าโศกมหาราชฉลองนะครับ ฉลองเรื่องของพระเจดีย์นะที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็มีพญามารนะครับเข้ามาป่วน ท่านก็ออกมาปราบนะครับจนกระทั่งสุดท้ายก็ ตึงพญามารได้แล้วก็ทำให้พญามารเนี่ยอธิษฐานจะเป็นพระเจ้าในอนาคตสำนึกผิดนะตอนหลังนะครับท่านก็เลยเป็น นะครับพระอรหันต์ที่ นะครับเปี่ยมล้นด้วยเรื่องของบารมีนะครับเรื่องของ ป้องกันภัยให้ลาภ นะครับ องค์นี้เนี่ย นะครับเป็นของครูบาแก้ววัดร่องดู่นะครับ ซึ่ง นะครับโอ้มวลสารศักดิ์สิทธิ์ใส่ไว้เยอะมากนะครับ อันแรกก็เป็นพระธาตุพระอุปคุตนะครับ ฉะนั้น บูชาองค์นี้ติดตัวก็เหมือนกับ นะครับอัญเชิญบารมีพระอุปคุตติดตัวไปด้วยนะครับก็ ช่วยให้ป้องกันนะครับช่วงนี้ยิ่งเรื่องโรคของโรคร้ายโรคภัยต่างๆนะครับคล้ายๆพวกมารนะมากันเยอะพวกโควิด ฉะนั้นนะครับก็จะเป็นส่วนที่ช่วยกำลังใจช่วยเสริมกำลังใจนะครับ ก็บรรจุ นะครับพระ ธาตุพระอุปคุตลงในเนื้อของพระทุกองค์นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของผงไม้โพนิพพาน นะครับ ของผงไม้โพนะครับนิพพานนะครับที่กริ่งชี้ไปทางตะวันออก มีดินจากใต้ บาดาลนะฮะแม่น้ำลึกนะฮะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั้ง8ทิศ8จังหวัด นะครับ นอกจากนั้นใต้ฐานก็ยังบรรจุนะครับพวกแร่ นะครับพวกข้าวสาร นะครับข้าวเพชรลี นะครับแล้วก็พวกแร่ นะครับ แร่จากใต้น้ำโขง นะครับก็เป็น ตัวแทนมันก็เป็นสัญลักษณ์ขององค์พระอุปคุตนั่นเอง นะครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่นะครับกำลังเลี่ยมนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอก เนื้อก็สุดยอดนะครับ ปลุกเสกโดยของนะครับหลวงปู่ดู ตัวครูบาแก้ววัดร่องดู่ นะครับ ปลุกเสกโดยครูบาแก้ววัดร่องดู่ ซึ่งปัจจุบันท่านก็ละสังขารไปแล้วนะครับ ครูบาแก้ววัดร่องดู่เนี่ยท่านก็มี ประสบการณ์ นะครับเยอะแยะมากมายเรื่องของนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับเรื่องของคงกระพัน เมตตาให้ลาภนะครับ ท่านยังเป็นพระที่สามารถเรียกฝนได้อีกนะครับประวัติผมก็ใส่ไว้ในตัวหนังสือแล้ว นะครับเรียกฝน ไล่ของไล่คุณไสยต่างๆนะครับ นะ ฉะนั้นน่าใช้มากนะครับน่าใช้น่า ห้อยบูชาติดตัวปัจจุบัน ครูบาแก้วนะครับหลวงปู่ครูบาแก้ววัดดอนดู่ท่านก็ละสังขารไปแล้วนะครับ ฉะนั้นก็หาอีกไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อ นะครับ นะผมก็รายการนี้เราก็จะมาพร้อมกับ นะครับ ใบฝอยเดิมเลยนะฮะ คาถาบูชาพระอุปคุตมหาปราบ นะครับ เขาก็บอกว่าตามใบนี้ก็เกิดบูชาไว้ก็จะอุดมด้วยลาภ เงินทองแล้วก็ ไล่พวกภูตผีปีศาจพญามารร้ายนะครับ นี่คืออุปเทของ ใบฝอยนี่บอกไว้ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ 0969540808 ขอบคุณครับ